น้องตาลอย่างเมื่อกี้ยังพูดเลยว่าทำไมเราไม่เคยไปโซนนั้นกันเลย
แบบเห็นทุกวันมันเห็นไม่กินหนูได้กินไป ไม่กินกับข้าวแล้วไม่กิน กิน
เอา5,600
ตะกี้อ๋ออันนี้กำลังมัดอยู่ใช่ไหมใช่มัดอยู่กำลัง
นั่นไงเห็นเหนียวดำ
ทำไมล่ะ
ปกติก็จะสีเขียวนี่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
แต่ข้าวเหนียวขาวค่ะ
เดี๋ยวขอฟัง
อันนี้ของใครคะ
เนี่ยหนูเขียนนี้นะแล้วก็เซ็นชื่อ จบค่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
ภาษี
ร้อยจาน
ร้อยจานอร่อยไหม
ยายซี่ทำได้หกกี่บาทอะครับ ไม่ตอนเด็กๆทำมัน
ไม่ว่างแล้วยายบอกว่าไม่ว่าง
หลานสาวมีอยู่คนอย่างเงี้ยม.4 ม.5 ตัวนู่นมีอยู่มากมายอ่ะตัวไอ้นั่น
น้องยาเอาเข้ามาไหน
25ติดอยู่มันก็สุกเหนียวหนึบต่อนึ่ง แต่ถ้าเราให้
ผัดอันนี้ผัดไหม
ผัด แต่ถ้าว่าผัดให้มันสุกดีแล้วพอไปนึ่งอ่ะมันจะเปียกมันจะแฉะ เราไม่ได้ สุกย้ายเกิน40%
แล้วยายศรีได้สูตรมาจากแม่
จากแม่ค่ะทำเด็กก็ดีมากตาถูกไม่โต ใส่ถั่วใส่งาแล้วยังใส่ใจ
อันนี้เลยใส่ใจนี่เลย
ไอ้วัตถุเพราะมัน
เยอะมาก
นี่ไง
เอาไม่มีใครห่อ
อ๋อเนี่ยมีสวนมะพร้าวด้วยมีสวนมะพร้าวอ่ะ
เอาเลยของเองมีอิฐอยู่ตรงนี้เลยลูกซื้อของร้านใส่กะทิสด จากต้น ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่
ตาตรงวัดอีกคน ใส่แล้วผูกย่างเนี่ยนั่นนะ
อ๋อ เคย
ทำต้วนทำไร
โอ้ยางท่วนเลยซึ่งที่ว่าที่ดินมากๆกันลูกมีย่านั้น อยู่เสี้ยนเรียบร้อย เดี๋ยวนี้เขารวยกับโครงการแบบนี้กัน
สาย
ตามีสวนปาล์ม ที่ปลูกพริกปลูกผัก
ครับ
เขาใส่ทุกอย่างแหละที่อื่นก็ใส่กะทิแต่บางภาคก็ไม่ใส่กะทินะข้าวเหนียวอะเคยเห็นใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ใส่กะทิกะทิต้องสดนะจากมะพร้าวสด สอยจากต้นและเอาใหม่ๆเลยถ้ามะพร้าวที่ก็กองเป็นปีแล้วมันจะสาบไม่อร่อย
ครับ
มันจะเหม็นสาบ
ครับ
แต่ของยายต้องเน้นกะทิสด
ครับ
แล้วข้าวเหนียวผัดกิโลหนึ่งน้ำกะทิโลหนึ่ง แล้วก็ใส่ถั่ว ใส่งาและในกะทิต้องมีน้ำตาลทรายต้องมีเกลือนั่นแหละ มีขนาดสัดส่วนก็ไม่ต้องบอกหรอกนะแต่ชิมว่าอร่อยเข้มข้นเพราะว่าลงในข้าวเหนียวมันจางลงนิดนึงแต่ที่ใส่ตามหลังไปคือใส่ใจอ่ะ
ครับ ครับที่พิเศษสุดคืออะไรครับ
ใส่ใจ ที่พิเศษสุดคือใส่ใจค่ะ
คือ ใบตองที่ห่อก็คือจะเป็นใบตองน้ำว้านะคะมันจะทำให้สีสวยไม่ดำ
อืม อืม
นี่ข้าวเหนียวดำค่ะนี่ดูความมัน
อ๋อ
มัน
หรอยจ้านเหนียวออกตัวใหญ่สิ